มาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่ากันดีกว่านะทุกคนกับตำแหน่งใหม่ที่ประกาศออกมาสดๆร้อนๆนั่นก็คือ Host Committee จาก Met Gala ปี สองพันยี่สิบหก ล่าสุดดูเหมือนว่าจะมีdetail ขึ้นมาอีกเพิ่มเติมนะครับ หลังจากที่ประกาศออกมาแล้วทุกคนเขาก็อยากรู้กันว่า Host Committee นั้นมีหน้าที่ทำอะไรยังไงกันบ้าง ดูเหมือนว่าหน้าที่อย่างละเอียดของ Host Committee นั้นยังถูกเก็บเป็นความลับอยู่นะครับ แต่ที่ชัวร์ๆทาง Vogue Magazine เขาได้มีการออกมายืนยันว่า สิ่งหนึ่งที่พวกเขาเหล่านี้จะทำด้วยกันนั่นก็คือ การร่วมงานเลี้ยงค่ำคืนพิเศษก่อนงานกาล่าที่จะจัดขึ้นนั่นก็คือ Pre-Party นั่นเอง แสดงว่าเรานั้นจะได้เห็นลิซ่ากับเหล่า Host Committee แล้วก็ Co-Chair อยู่ในงาน Pre-Party ด้วยกัน และดูเหมือนว่างานนี้จะจัดขึ้นที่บ้านของแม่ Anna Wintour นะทุกคน แสดงว่าลิซ่าก็จะไปเยือนคฤหาสน์เยือนราชวังอาณาจักรของแม่ Anna Wintour พร้อมกับ Host Committee แล้วก็ Co-Chair อีก สาม คนนั่นก็คือแม่บิยองเซ่นิโคลคิดแมนแล้วก็แล้วก็พี่สาววีนัสวิลเลียมส์นั่นเอง สาม Co-Chair มารอดูโมเมนต์แล้วก็มารอดูกัน นี่แหละคือสิ่งที่ลิซ่ากำลังจะได้รับในปี สองพันยี่สิบหก กับการเป็น Host Committee เราจะได้เห็นชุดเก๋ๆงาน Pre Party ชุดวันงาน Met Gala ของจริง แล้วก็ชุดงาน After Party สาม ลุคจุกๆ ที่เราจะได้เห็นแน่นอนลิซ่าจัดหนักจัดเต็ม พี่เบรดพี่แนนนิดพี่สไตลิสต์คนอื่นๆ พี่ช่างแต่งหน้าคนอื่นๆ ช่างผมคนอื่นๆ รวมทั้งหมดแล้วเราจะได้เห็นความปังของลิซ่าแน่นอนในปี สองพันยี่สิบหก ตื่นเต้นกันไหมทุกคน ยิ่งกว่าปีแรกที่ลิซ่าเข้านั่นก็คือปีที่ สอง ที่ลิซ่าได้เป็น Host Committee คิดเห็นยังไง คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ คลิปนี้เรามาแชร์รายละเอียดเพิ่มเติมเล็กๆ น้อยๆกัน เดี๋ยวถ้าหากมีข้อมูลเพิ่มเติมมาอีก เราจะมาแชร์ให้ทุกคนได้รับรู้ความปังของลิซ่าไปพร้อมๆกัน